ถ้าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
วันนี้ก็จะไม่พูดนานนะคะจะได้ให้ทุกคนกลับไปพักผ่อนเรื่องที่หนึ่งก็ถามกลับเนาะ
ครับ ครับ
เมื่อวานไลน์ถามผอ. ช่างบอกว่าพรุ่งนี้มาวัดตัวได้ไหม
ได้ครับ
มาตัวเรื่องอะไรนะสูตร
เรื่องตัดสูท
อ๋อตัดสูตร
ได้
ได้ตกลงกับทางทีมหรือยัง
ยังครับเดี๋ยวถ้า
ว่า
รับทราบจากอเดี๋ยวก็แจ้ง
อ๋อยังไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะตัดกันไหม
ใช่ครับ ตัดครับแต่ตอนนี้
ตัดครับตัดครับ
อ๋อตกลงกันแล้วว่าจะตัดสูทกันถูกไหมคะก็ถ้าจะตัดสูทกันสีผ้าเดี๋ยวเขาจะนำมาให้เลือกนะคะก็ช่วยกันดูช่วยกันเลือกว่าเอาสีไหนเอาผ้าแบบไหนนะคะก็คือราคาเดิมก็คือ
อยากรู้ว่าช่างจะมาวันไหน ใช่ครับ
2,350 บาทนะคะก็คือแล้วก็ผอ.ก็จะมัดจำให้นะคะแล้วก็ ต้องเสร็จวันไหนยังไงก็คุยกับช่างนะคะแล้วก็ เดี๋ยว พรุ่งนี้ช่างจะมาถึงที่นี่ประมาณ 8 โมง ก็คือก็จะเริ่มวัดเลยนะคะแล้วก็จะมีช่วงเบรก แล้วก็พักกลางวัน ก็พรุ่งนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะบริหารจัดการเวลาเพื่อที่จะให้แล้วเสร็จก็ถือว่าจบทริปตัดสูทก็รอรับอย่างเดียวนะคะแพงไปไหม 2,350 บาท
ไม่ครับ
ไม่นะคะ
ไม่
แล้วก็ส่วนสีก็แล้วแต่ว่าจะเป็นดำ หรือเทาเข้มอย่างเงี้ยค่ะเทาเข้มก็จะให้รู้สึกว่าหนุ่มสาวอยู่เสมอ นะคะก็ดูเอา หรือจะดำหรือจะเทาเข้มเทาเข้มเสมือนดำหรือเทาแบบแต่ว่าช่วงนี้ก็ให้เข้ากับยุคเลยเนาะจะได้แบบใช้ประโยชน์ได้ก็คือต้องเป็นดำนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราไปตัดเสื้อเป็น
สีดำสีขาวสีขาวเปลี่ยนแล้ว
สีอะไรคะ สีขาวนะคะก็เราก็จะได้ใช้เป็นตลอดปีนะคะก็ผอ.ก็คิดว่าคุ้มยังไงก็ต้องได้ใช้นะคะนั้นเลย
แล้วผอคะแล้วเราจะนัดรับสูตรที่ไหนคะถ้าเผื่อเราอบรมเสร็จก่อนที่สูตรจะเสร็จนะคะ การนัดหมายรับสูตรนี่
ก็ เราจะใส่วันไหนอ่ะ
เขาใช้เวลากี่วันในการตัด
เราจะใส่วันไหนที่เป้าหมายของเราก่อน
อ่าฮะ
คือเราตกลงกันว่าเราจะตัดเพื่อที่เอาไว้ใช้ในงานหลังจากนี้ครับ
อ่าฮะ
ในงานหลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ก็คือถ้า ของเราก็เหลืออีกแค่2อาทิตย์
น้องก็คือไม่ต้องไอ้นั่นคล้ายๆกับว่าเช่นนะคะว่า แต่ละคนอยู่ตรงไหนก็น่าจะมีจุดที่เช่นวันนี้เขาอาจจะไปตรงจุดนี้แล้วจุดนี้ก็ คือเขาจะตะเวนไปเป็นจุดๆเดี๋ยวมันต้องมีวันสิ
ไม่คือว่าต้องถามช่างว่าช่างใช้ตัดกี่วันในช่วงกี่วันเราจะได้หาจุดศูนย์กลางถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้โรงแรมแล้วอาจจะไปโรงเรียนใครโรงเรียนหนึ่งก็ได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับในการนัด
อาจจะแบบว่าตะวันออกโรงเรียนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่ เพื่อจะให้ไปส่งถึงจุดศูนย์กลาง
ไม่ใช่ประเด็น นะเอาให้แบบว่า
ครับ
นะเตรียมเงินมาจ่ายด้วย
ครับประเด็นคือตังค์นะ
<laughs> นะคะก็ แบบภาระในส่วนที่มัดจำอะไรก็คือไม่ต้องผอ.จะเป็นคนจ่ายให้ผอ.จะมัดจำไปก่อน10,000
ครับ ครับโอ้ยสาธุครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ
<laughs>
เพราะไม่อยากให้น้องแบบอะไรอย่างเงี้ยต้องมีภาระอะไรก็
อ่า ได้ครับผม ได้ข่าวว่าตัดสวยด้วย
สบายสบาย ตัดสวยตัดสวย
อ่า เพราะท่านผอเขาตัดตอนอบรมของผอเขาตัดผอก็ว่าผอจะตัดด้วยถ้าเกิดตัดสวย
นะคะ ใช่ทสส 9
ราคาไม่แพงก็ตัดเลย
ค่ะ
อาศัยพวกคนเยอะจะได้ถูก <laughs> ถ้าตัดคนเดียวแพงก็เลยอาศัยเยอะ
ใช่ เขาตัดสวยถ้าตัดสูทนะคะแล้วโดยเฉพาะตัดกางเกงผู้ชายนี่เป๊ะนะคะ
ครับ ครับอืม
ตัดสวยนะคะโอเคเรื่องของบุคลิกภาพเนาะอาภรณ์สวมใส่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบ่งบอกคำว่าทีม
ครับ
นะคะก็ชีวิตมันไม่ได้มีทุกวันหรอกทีมก็คือเป็นรุ่น สัญลักษณ์รุ่นก็คือไอ้เสื้อนี้ก็ใช่นะ
ใช่ครับอ่าฮะบ่งบอก
ได้ไหมคะเขาก็จะบ่งบอกก็นะคะคนไหนจะตัวใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆก็บอกช่างเอาหลวมหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า ไม่ไม่แล้วขออนุญาตนิดนึงครับตัดสูทแล้วตัดลิ้นด้วยไหมหรือว่า เอาตลาเลย
ก็แล้วแต่
แล้วมันคิดค่าลิ้นด้วยไหมด้วยไงครับ
ไม่อะไรก็ฟรีหมด
ฟรีหมดใช่ไหมโอ้ยเยี่ยมมากสาธุ <laughs> โอ้ยสาธุ
บล็อกเบิร์กอะไรก็ฟรีหมด บล็อกก็ฟรีบล็อกฟรีมัดจำก็ผอ.ก็จัดการให้แล้วใช่ไหมก็ทุกอย่าง
ครับ ครับอ่า
ก็เหลือแต่
ครับ
เนาะไปหาเงิน
หา โอเคได้ครับครับ
นะ
สาธุค่ะ
อะไรนะ
หาเงิน2,350
ไปหาเงิน 2,350 นะคะก็จบเรื่องนี้ทีนี้มาเรื่องของการที่จะต้องฝึกปฏิบัติงานนะคะ
ครับ กรุ๊ปโปรเจก ต์ครับ
ก็เหลืออีกเวลาสอบวันไหนด้วยเนี่ย
สอบวันอังคาร
สอบวันที่
สี่ครับ
ตอนเช้าหรือตอนบ่ายครับ
พรุ่งนี้เรียนอีก
ตอนเช้าครับ
ตอนเช้า
วันหนึ่งพรุ่งนี้เรียนวันศุกร์เรียน30
ใช่
31แล้วก็เสาร์อาทิตย์แล้วพอวัน
เรียน
วันจันทร์หยุด
จันทร์
วันจันทร์หยุด
เข้าโรงเรียน
เข้าโรงเรียน
วันอังคารสอบ
อ๋อวันจันทร์นี้เข้าโรงเรียน
ครับ
ค่ะ
แล้วเรียนออนไลน์วันไหน
เรียนแล้ว
เรียนแล้วค่ะ
เรียนไปแล้วอู้เลิศนี่ใกล้จะจบแล้วเนี่ย
ใช่ใกล้แล้วครับ
ตายแล้วเดี๋ยวนะวันจันทร์เข้าโรงเรียน
<laughs> ครับ
วันอังคารสอบเช้า
วันอังคารสอบใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้สอบก็เตรียมตัวให้พร้อมในการกรุ๊ปนะคะเรื่องราวสตอรี่ที่เป็น นโยบายที่คือไอ้สิ่งที่ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี้ยค่ะ
ไอ้ที่เรียนมาทั้งหมด ใช่ครับ
เราก็มันเป็นแบบปลายเปิดที่ทำให้ทุกคนสนุก
ใช่ครับ ใช่
กับการดำเนินการเขาก็จะโหยต้องตรวจละเอียดนะคะจะดูว่าเป็นยังไงบ้างน้องๆทำได้ไหม
ครับประเด็นคือลืมหรือยัง
ใช่ แต่ว่า
<laughs>
ดูแล้วนะข้อสอบเป็นแบบที่ทุกคนจะบอกว่าง่ายอ่ะ
ง่ายมาก
ง่ายมากนะคะ
นะครับ แต่จำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ครับ
ตอบแบบไหนก็ไม่ผิดแต่เราเป็นนักบริหารแล้วเราต้อง
เขียนเชิง
รู้วิธีการเขียน
ใช่
ออกมาให้ได้ต้องมีกลยุทธ์ ในการนำเสนอด้วยนะคะ
แล้ววิธีการเขียนไม่ต้องน่าจะให้บอกไว้ว่าเวลาเขียนการตอบเนี่ยต้องมีกี่ย่อหน้าต้องแบ่งเกิดอะไรยังไงต้องบอกไหม
สามย่อหน้า
สามย่อหน้า
มีสามส่วนใหญ่จะเป็นสามอันแรกก็จะเป็นเหมือนกับทวนโจทย์อันที่สองคือเราไปใช้แล้วก็อันที่สามมัดรวมสรุปให้ได้
แต่ยังไงหลักการอ่ะมันต้องมี
ใช่
หลักการแนวคิดทฤษฎีผนวกกับสิ่งที่แต่เราต้องเป็นคนที่ทันโลกทันสมัยกับ
นะครับต้องมี ใช่
การเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้
ครับ
นะคะหัวข้อมันก็ไม่หนีกับกรอบงานที่เราเรียนมาไม่หนีเลยนะคะ
ใช่ ใช่ แต่ก็เหมือนกับเราเป็นครูเราออกก็คง
หนักใจไหมไม่น่าจะหนักใจ
ตัวชี้วัดเดียวกันกับเด็กอะไรประมาณเนี้ยสอนไม่ให้สอนเรื่องนึงไปออกอีกเรื่องนึงอันนี้ก็เหมือนกันเราอบรมเรื่องไหนก็ออกเรื่องนั้นบอกแค่นี้
เนาะ แต่คิดว่าตอบยังไงนะก็อย่าได้ขอกระดาษเพิ่มนะถูกหักคะแนน
ถูกหัก
นะ เขาบอกว่า2ก็2นะ
กี่ ใช่สองก็สองสามก็สามห้ามขอเพิ่ม นะครับ
ขอเขาเรียกว่าถ้าเขาบอกว่าภายใน2หน้าเราต้องกรุ๊ปงานได้2หน้า
ใช่
ก็แบบห้ามเขียนเกิน
ครับ
นะคะวางแผนให้ดีๆ ก็ ว่าไงคะ กี่ข้อเดี๋ยวเนาะ
กี่ข้อเดี๋ยวยังไม่ได้ สรุปกันว่ากี่ข้อ
ยังไม่ได้ออก
<laughs>
ยังไม่ได้ออกนะคะ ยังไม่ได้ออกนะคะใครที่ใส่ใจในกรุ๊ปโปรเจกต์ดีไม่ดีก็อาจจะ
ก็ อาจจะมี
ทั้งหมดเลยก็ได้
ใช่อาจจะมาเขียนได้อะไรเงี้ย
มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะก็
อ่า
อาทีนี้มาสู่งานคืออย่างนี้นะผอ.เนี่ยเมื่อกี้ได้เชิญท่านประธานแต่ละกลุ่มเนาะกลุ่มดอกไม้5ดอกของเราเนี่ยนะคะก็ไปพูดคุยเพื่อที่จะถามว่าแนวคิดหรือหลักการทำหรือความเข้าใจ เล่าให้ฟังหน่อยสื่อสารตรงกันไหมยังไงนะคะก็น้องรองก็ได้ที่ท่านประธานกลุ่มก็ได้สื่อสารมาทีนี้พอสื่อสารมาในการให้คิดซะว่าเนื้องานของเราที่เราจะนำเสนอในวันนั้นน่ะก็จะมีผู้ใหญ่ มีท่านผอ.สำนักท่านนิเทศท่านรองผู้ว่าอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่รู้ว่าท่านเชิญใครบ้างนะคะก็เป็นผู้ใหญ่นะคะก็จะมานั่งฟังเราแล้วก็มีเพื่อนๆเราแล้วก็ นำเสนอบนเวทีแห่งนี้นะคะ ฉะนั้นไม่เกินกี่นาทีนะ
15 นาที
ไม่เกิน15นาทีแต่ว่าโปรเจกต์เนี่ยที่เราจะทำรายงานกลุ่มส่งเนี่ย15
ครับ
ถึง 20 หน้า15 ถึง 20
15 ถึง 20แผ่น
เนาะ ค่ะ
นั่นแหละ
15 ถึง 20ท่านบอกว่าท่านผอ.สำนักวันนั้นนะคะที่ทานอาหารท่านก็พูดว่า อย่าให้น้องๆอ่ะต้องเป็นภาระนะอย่ามีกรอบหรือยังไม่ใช่ให้น้องทำมาเป็นร้อยๆหน้าเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะเป็นภาระนะคะเราอยากได้เนื้อเนื้อไม่เอาน้ำนะคะอยากจะได้งานที่เกิดจากการวิเคราะห์สังเคราะห์นะคะโรงเรียนที่ไปดูงานน่ะเปรียบเสมือนเป็นทางผ่านของงาน เชิงวิชาการหรือว่างาน วิจัยเล็กๆที่เราจะต้องมีโมเดลมีรูปแบบมีกระบวนการวิธีการการดำเนินการที่คิดว่า สามารถนำไปปฏิบัติได้เหมือนผู้ใหญ่อุ๊ยไอเดียดีจังเลยกระบวนการวิธีการเป็นแพ็กเกจมาเป็นเหมือนโมเดลมาเลยแล้วพอบทที่5ก็อภิปรายสรุปผลแล้วก็เหมือนข้อเสนอแนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบทที่1ก็ มันต้องมีชื่อก่อนว่าหลังจากไปดูแล้วใช่ไหมคะแล้วเมื่อวานที่ท่านประธานบอกว่าทางท่านผอ.ก็ได้มอบงานให้แต่คำว่ามอบงานให้แบบนั้นเนี่ยคือมอบงานเพื่อให้เป็นแนวสไตล์ว่า กลุ่มนี้เล่นเรื่องอย่างนี้ไปแล้วกันกลุ่มนี้เล่นเรื่องอย่างนี้เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนในที่ผู้ใหญ่คาดหวังเนาะทีนี้ อย่าเอาไอ้พื้นๆนะ อย่าทำให้มันมีความรู้สึกท้าทายว้าวอยากซื้อไม่มีผิดนะคะแต่มันต้องเป็นไอเดียที่
เป็นไปได้
เป็นไปได้แต่มันต้องทันยุคทันสมัย
ครับ
อะไรที่มีอยู่ตามโรงเรียนเขาน่ะไม่ต้องเอาเขามาวิพากษ์วิจารณ์อะไรแต่มันจะต้องแบบเหมือนเราไปดูเขาแล้วโอ้ไม่เอาสักอย่าง อะไรเงี้ยหรืออาจจะไปเจอประเด็นเล็กๆหรือเรื่องราวเล็กๆแต่ทำไม
เขา
มันถึงชวน
จุดประกายอย่างเงี้ยได้
แล้วก็เอามา
ครับ
หาองค์ความรู้ในการทำบทที่1ก็ต้องที่ไปที่มานะเหมือนงานวิจัยเลยแล้วบทที่2ก็ต้องมา
ครับ รีวิวครับ
รีวิวสนับสนุนเช่นเรื่องของ Active เรื่องของกระบวนการจัดการเรียนรู้อะไรคือแบบมันจะต้องมีส่วนนี้ส่วนนี้แล้วส่วนที่3ก็ต้องเป็นโครงสร้างเป็นโมเดลเป็นวิธีการของเรา ที่เราต้องขายฝันละ ต้องขายแล้วตรงนี้เป็นนวัตกรรมเนาะ
ครับเป็นนวัตกรรมของเรานะ
อุ้ยนึกถึงวันนั้นอะวันที่เราทำ ไอ้นั่นอะที่โจทย์ให้เราทำอะ
อ่า ที่ทำใช่ครับปัญหาโรงเรียน
คล้ายๆกันนะ
ตอน วิชาการนะครับ
คล้ายๆกัน
อืม
นะ
ก็คือนั่นแหละคือการเหมือนกับซ้อมคิดนวัตกรรมของเราส่วนหนึ่งแล้วแต่นั้นแต่อันนั้นคือ based on บนปัญหาที่เราสมมติขึ้นมาแค่3-4บรรทัดแต่นี่คือมันเป็นตัวที่เราต้องไปลงพื้นที่จริงไป
อย่าเอาเรื่องราวของโรงเรียนเขา
มาว่าไม่ได้
มาเขียนมาอะไรนะอันนั้นก็คืออาจจะ
เออ ใช่
ที่ผอพูดนะที่ผอคิดนะเดี๋ยวผอก็จะไปนำเสนอ present ให้ท่านสำนักฟังว่าอันอย่างเงี้ยมันถูกต้องไหมมันเป็นแนวทางที่มันอยากได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนประมาณว่าเมื่อเราไป3โรงเรียนแล้วเนี่ย ทีนี้เราไม่ต้องเอาเนื้อเรื่องของเขาอะหรือประวัติเนื้อความเนื้อเรื่อง story อะไรก็ตาม
ไม่ต้องเอามา
แต่หลังจากเราไปดูแล้วเนี่ยเรามาพูดคุยกันเนี่ยบนฐานของเรื่องราวที่เราได้เรียนรู้ตรงนี้
ของข้อค้นพบเขาเรียกว่าข้อค้นพบ
ทีนี้ แล้วเราจะมาสร้าง
จุดเด่น อ่าฮะ
เป็น รูปแบบโมเดล
เป็นรูปแบบเป็นโมเดลของเรา
ของเราเนี่ย เราจะต้องเนี่ยอันตัวเนี้ยที่ท่านอยากได้ นะยกตัวอย่างเช่น อย่างโรงเรียนอะไรนะสภาพแวดล้อมใช่ไหม
ที่เมื่อกี้ที่น้องลอง
กายภาพ
ยกใช่ไหมเรื่องกายภาพเรื่องความปลอดภัย
เขาอาจจะสร้างโรงเรียน happy
Happy School อะไรก็ว่าไปเงี้ยนะครับ
happy แต่ใน happy ตรงนั้นอ่ะผู้ปกครองต้องยังไงเด็กต้องยังไงอะไรต้องยังไง
องค์ประกอบ
องค์ประกอบมันอาจจะเป็นโรงเรียน
ต้องครบ
เนาะ
ใช่
เหมือน
ถ้าเกิดเรามองคือว่าเราต้องไปดูว่า point ของมันคือองค์ประกอบ
แต่อยู่ๆไม่ใช่ว่าไปโรงเรียนกายภาพแบบชื่อมันไม่ใช่นะ
ต้องตั้งชื่อใหม่แล้วก็มีองค์ประกอบในตัวนั้นให้ครบว่าในองค์ประกอบเรื่องพื้นที่ปลอดภัยของเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างที่จะเป็นพื้นที่ปลอดภัยได้
ต้องให้มัน พื้นที่ปลอดภัย มันก็ต้องเป็นความสุขแต่คำว่าความสุขตรงนี้มันอาจจะสร้างขึ้นมาเป็นโรงเรียนที่มันมีออกแบบเป็นแบบไหนของเราอ่ะ
ใช่ ใช่ ต้องไปคิดคือต้องไปเอาข้อมูลจากโรงเรียนเล็กโรงเรียนกลางและโรงเรียนใหญ่ออกมาปุ๊บมาสังเคราะห์ออกมาว่าตัวไหนที่มัน เหมือนกันมันต่างกันแล้วเราไปรีวิวมาเพิ่มบทที่สอง
เหมือนโรงเรียนอะไรนะดารุณอะไรนะ
ดรุณก็ได้เพลินพัฒนาก็ได้หมดพวกนั้นใช่ครับ
พวกนี้เขาไม่เรียนนะเขาเอากิจกรรมนำ
ใช่นะครับ
เขากิจกรรมนำชีวิต
เขาเป็นหลักสูตรที่มาคิดเองทำเองแต่อยู่ในกรอบของกระทรวงอย่างเงี้ยนะครับ
สมัยนี้นะมันเป็นเรื่องของ ความเท่าเทียมการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกเวลาทุกสถานที่
ครับ
ดังนั้นมันจะต้องมีหลักการการคิด ที่ให้มองไปถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน
ใช่
มองไปถึงเนี่ยมันต้องหลายๆใช่
ตัว SDG ตัวนั้นนะที่ท่านต้องการด้วยส่วนหนึ่งของเราก็จะอยู่ในข้อที่4ประเด็นที่4นะครับที่ต้องไปดูเนาะตัวเนี้ย
ท่านก็อยากได้เชิงวิชาการที่ไม่ต้อง
ใช่
ไปทำมาหนาๆไม่เอาเพราะท่านบอกว่าเอาแบบ
วิชาการไม่ใช่แบบพร่ำเพ้อเป็นวิชาการเนื้อ
เอาแบบ เหมือนบทความไหม
บทความ
คล้ายๆบทความ
คล้ายๆบทความเขียนบทความประมาณ10หน้าถึง20หน้าประมาณเนี้ย
แต่เพียงแต่ว่าแพทเทิร์นที่เดินไปมันก็ต้องมีคล้ายๆกับบทที่1ที่2ที่ 3ที่4
ใช่ ใช่ครับ ถ้าเราไปดูดีๆบทความก็จะเป็นบทที่1
อะไรอย่างเงี้ย
2 3 4แค่เขาไม่ได้แยกเป็นบทแต่เขาจะเขียนร้อยเรียงกันไปเลย นะครับประมาณนั้น
วิใกล้แล้วนะ
ใกล้แล้วครับ
พอไปดูงานกลับมาก็นำเสนอวันที่12เลย
ครับ
นะคะ
ดังนั้นก็เชื่อว่ารุ่นนี้ทำได้เพราะ สังเกตมาแล้วรุ่นนี้เก่งทุกคนอันนี้ไม่ได้แบบแกล้งชมนะเก่งทุกคนทุกคน
เก่ง นิสัยดี
กล้า ที่จะมีมุมมองที่แตกต่างกล้าที่จะมองกล้าที่จะเปลี่ยนอย่างเงี้ยคือคิดโอเคอย่างเงี้ย นะครับมันอาจจะเป็น เด็กรุ่นใหม่ที่เจนใหม่เพราะเคยถามดูว่าเจนไหนเยอะก็คือเจนรุ่นใหม่เยอะมาก
ก็แบบนี้ก็ดีเป็นตัวของตัวเองต้องมีสไตล์
นะครับ
นะต้องมีสไตล์มันเป็นการที่
<laughs> นะ
ทำให้เราเดินบนเส้นทางนี้คือคำว่าสไตล์คือ แบบ ไม่จำเป็นที่ต้องไปลอกเลียนแบบใคร จงตั้งใจทำงานแบบรักองค์กรรักงานของเราแล้วก็มีความสุขกับการทำงานไม่ว่ามันจะยากแค่ไหน เมื่อเดินมาแล้วไม่ตายหรอก นะคะ
ครับ
แล้วก็คิดอะไรไม่ออก ก็แชร์กันช่วยเหลือกันนะคะก็อย่าทิ้งกันที่สำคัญคือ อย่าอิจฉาริษยากันนะคะ แบบ ใครแบบ
ใครได้ดีกว่า
สวยได้ดีเลย
ก็ไม่ต้อง
ให้จำไว้เลยทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามจังหวะชีวิต
ใช่ เป็น ใช่
สัตว์โลกสัตว์
<laughs> ไป
ค่ะ
โลกก็เป็นไปตามกรรม
ตาม วัฏจักร นะ นะครับ
บางคนน่ะเดินแค่เดินเฉยๆ
อ่า
ก็ดูน่ารักบางคนก็อุ๊ยไอ้นี่นะเหมือนจะน่าตบอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่มีสไตล์คือไม่ได้เป็นคนที่แบบแรงนะอย่างผอ.นี่นะดูบุคลิกนะบางทีเหมือนอุ๊ยนี่แรงอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมทั้งใจเลยนะทั้ง
ใช่ เออ <laughs>
DNA เลยนะเป็นคนที่คิดบวกแล้วก็เป็นคนที่ไม่อิจฉาริษยาคือไม่เลย หัวใจดวงนี้ไม่มีแบบนั้นเลยนะคะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนทุกคนนะใครที่คิดแบบว่า หนูไม่เป็นแบบนั้นนะสามารถที่จะแบบเริ่มต้นใหม่ของเดิมไม่นับ เชื่อเถอะแบบว่า เราต้องต่อไปเราจะทำงานเราอาจจะไปเจอผอ.ที่แบบไม่ได้น่ารักเหมือนผอ.พิษก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราอาจจะมีความรู้สึกว่า
ห้ามไหมคะโรงเรียน
ท้อจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่จีบรองไหมเนี่ยครับ มาจีบรองหรือเปล่าเอาไปอยู่ด้วยเนี่ย เห็นว่าขาดรอง
โรงเรียนผอ.นะ โรงเรียนหนองจอกพิทยานุสรณ์ขาดรองหนึ่งคน
ได้ขายของ
ขาดรองหนึ่งคน อันนี้เพิ่งรู้
เพิ่งรู้
ขาดรองหนึ่งคนนะคะก็น่าจะได้น้องรองคนใหม่นะคะ
มีสามเหรอคะ
โรงเรียนผอ.เป็นกรอบรองสี่ใหญ่พิเศษนะคะ
รองสี่
เราฟัง
ก็ ขาดเพราะว่า
ย้ายไป
ย้ายไปตอนนี้ว่างหนึ่งนะทุกคน
ย้าย ยัง
inbox มาได้
inbox ไม่ได้
นะคะ inbox มาได้นะคะ
นะครับเนาะ
ก็นะขอให้เราแบบ มีความสุขทุกวันแล้วก็เรื่องสอบไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าข้อสอบมันเป็นข้อสอบเหมือนปลายเปิดแต่องค์ความรู้เราต้องแน่นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาครูเทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอบรมมานะเป้าหมายคือโรงเรียนนะกลยุทธ์เป็นแบบไหนแนวทางการพัฒนาทุกอย่างคือมันก็จะประมวลออกมาเป็นโมเดลของเรานี่แหละเป็นการแบบในวิธีการเขียนเราก็ต้อง PDCA ด้วยนะคะก็ P เรามีกระบวนการวางแผนยังไงทำแบบไหนนะส่วน
ครับ
D นะเรามี
ดี เป็นทำ
นะ เป็นเครื่องมือมีอะไรมีวิธีการทำขั้นตอนยังไงนะคะเนี่ยก็ไล่เรียงมานะคะ
นะโอเค
ทุกอย่างโอเค
ก็
นะมีใครจะสอบถามอะไรไหมคะ
มี
มีไหม มีแต่รอยยิ้มหมดเลย นะรอยยิ้ม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องตื่นเต้น
นะ
พรุ่งนี้ก็จะมีเรื่องตื่นเต้นต่อ ในแต่ละวันก็จะมีเรื่องตื่นเต้นกันไป
นะคะพรุ่งนี้วันที่30 31 นะผอ.ก็อาจจะน้อยลงก็อาจจะเหลือแต่ท่านผอ.
ครับ
ประจำวัน
ที่เกษียณอายุแล้ว
ที่เกษียณอายุราชการแล้วเพราะว่าต้องเข้าโรงเรียนนะคะต้องไปดูโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน
ครับ
อาจจะมีอะไรที่มันเกี่ยวกับโรงเรียนก็อาจจะวิ่งไปวิ่งมานะคะ
ครับ
ก็มีอะไร ให้รีบถามรีบบอกนะเพราะว่าช่วงเวลาดีๆที่เราได้มารวมกลุ่มกันเนี่ยมันก็นับถอยหลังแล้วนะคะเราก็จะสำเร็จในหลักสูตรตามโครงการพัฒนาแล้วนะคะ
ครับโอเค
โอเค
ครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมไม่มีอะไรครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านผอ.พิศลานะครับแล้วก็ผอ.ชนะนพที่ได้มาให้ข้อคิดและก็แนวทางในการปฏิบัติงานในการศึกษาดูงานนะครับก็หวังว่าท่านผู้เข้าร่วมรับการอบรมถ้าหากท่านใดมีข้อสงสัย อาจจะสอบถามไปยังท่านผอ.ทั้งสองท่านอาจจะหลังจากนี้นะครับผมก็เชื่อว่าท่านผอ.ทั้งสองท่านเนี่ยพร้อมที่จะให้คำแนะนำให้คำปรึกษานะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขออนุญาตขอเสียงปรบมือให้ท่านผอ.ทั้งสองท่านครับ
ตุ๊